สวัสดีครับ กลับมาพบกับกำนันนะครับ แล้วก็ เนื้อทอดนะครับ วันนี้เนื้อทอดมาขายรถกับ กำนันด้วยนะครับยิ้มหน่อย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาแนะนำนะครับ เป็นรถที่ทางไฟแนนซ์นะครับ ส่งมาให้กับกำนันนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูกันนะครับ คันนี้จะเป็นรถที่ผลิตจากสบริสุทธิ์นะครับ เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับ ก็ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ วันนี้นะครับ ก็เอากลับมาที่นี่นะครับ เพื่อเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ส่วนเรื่องอาราคานะครับ เราแจ้งโค้ดไปแล้วนะครับว่า เก้าแปดศูนย์ เค นะครับ เก้าแปดศูนย์ เค นะครับ จุดขายของคันนี้นะครับ คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เจ โอ แปด ซี หก สูบ สองร้อยสิบ ปั๊มสายนะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับ หม้อน้ำ นะครับ ทำใหม่เป็น สี่ ช่องความร้อนนะครับ ก็อันนี้เราล้างเครื่องไปแล้วนะครับ ก็เพื่ออความสะอาดนะครับ แต่ว่าคันนี้เรา ขายตามสภาพเดิมๆนะครับ เพราะว่า ในขั้นตอนเนี่ยมันผ่านกระบวนการของสบริสุทธิ์ไปแล้ว นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นเครื่องยนต์นะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็หัวเก๋งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราไปเน้นที่เครื่องก่อนนะครับ ให้ทีมช่างเขา ทีมถ่ายทำนะครับ เขาถ่ายที่เครื่องเป็นหลักก่อน นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับก็ได้เครื่องแน่นอนนะครับ สภาพเครื่องนี่แน่นปึก นะครับ แล้วก็ เป็นรหัสตัวใหม่เลยนะครับ เจ โอ แปด ซี ปกติรุ่นนี้เราจะใส่เครื่อง หก H เอช โอ เจ็ด ดี หก สูบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าเท่านั้น นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษไป ส่วนเรื่องคัสซีนะครับ ก็เป็นอันรู้กันนะครับ เป็นซับใน สอง ชั้น ดามล่างดามบนนะครับ ก็เป็นคัสซี สี่ ชั้น โช้คใหญ่นะครับ หน้า คู่หนึ่งแล้วก็เสริมแหนบนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูภาพรวมดูใต้หัวเก๋งก่อนก็ได้นะครับ อันนี้หัวเก๋งถือว่าสวยงามนะครับ ฟอยล์เฟยยังอยู่ครบเหมือนเดิม นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาหัวลงกันนะครับ เพื่อดูจุดอื่นต่อไป อ่ะคราวนี้ก็มาดูที่กระบะนะครับกระบะก็จะเป็น I-beam H-beam นะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นโครงสร้างของ I-beam H-beam แล้วนะครับร้อยทะลุจากซ้ายไปขวาแล้วก็ตัวพื้นหนาห้ามิลนะครับ ตัวนี้ก็ พื้นแข็งแรงนะครับแต่ว่า ภาพรวมก็คือรถที่ใช้งานมาแล้วนะครับก็อาจจะมีถลอกปอกเปลือกบ้างเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเอาไปเข็นรถเกี่ยวข้าว นะครับส่วนบันไดนะครับก็จะเป็นรุ่น เหล็กประกบนะครับแล้วก็เชื่อมกลาง นะครับ เพื่อนๆแต่ว่าทรงกระไดเนี่ยก็จะเป็นทรงปัจจุบันแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งมอเตอร์ใหญ่กับสองกระบอกไฮดรอลิก ดังนั้นตัวนี้ยังไม่ถือว่าเก่ามากเพราะว่าตาม step ของทรงรถเนี่ยมันก็เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างภาพเขาถ่ายภาพรวมที่รถไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราจะเน้นที่ตัวรถนะครับเพื่อนๆจะได้เห็น ตัวนี้ก็ มียางอะไหล่นะครับอยู่นะครับเจ้าของเขาไม่ได้ถอดออกนะครับก็ ถือว่าคืนรถตามสภาพที่สวยงาม ส่วน รางเครื่องมือเลสยังอยู่นะครับ แล้วก็ระบบเบรกเป็น จิฟฟี่นะครับระบบสามหัวจ่ายแยกเพลาแยกล้อนะครับตัวนี้เราพัฒนาระบบเบรกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นถังลมเดี่ยวอยู่แต่ว่ารับประกันว่า เบรกนี่รับประกันเบรกหยุดแน่นอนนะครับ คันนี้คันนี้ยังเป็นทรงล้อชุบนะครับเดี๋ยวถ้าล้างขัดสีจะสวยกว่านี้ ส่วนหัวนะครับบ้านเราเรียกว่าฮีโน่หน้ายักษ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูภายในกัน นะครับรับประกันความสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ทีมช่างเขาเดี๋ยวผมไปเปิดประตูฝั่งนู้นก่อนนะครับจะได้อธิบายเพื่อนๆกัน สำหรับหัวนะครับตัวนี้เขาเรียกฮีโน่หน้ายักษ์นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นเมกานะครับ จุดขายของหัวคันนี้ก็คือหน้าปัดคอนโซลนะครับจะเป็นลักษณะเอวผู้หญิงแล้วนะครับ เป็นระบบหล่อทั้งหมดนะครับจะไม่เหมือนกับพวกสิงห์ไฮเทคนะครับแล้วก็จะมีเบาะนะครับไม่ขาดนะครับแล้วก็กล่องกลาง คันนี้ยังมีจอทีวีนะครับมี ดี วี ดี นะครับดูหนังฟังเพลงได้ ตัวหลังคาสวยงามนะครับ คันนี้นะครับเรารื้อทำสีใหม่ทั้งภายนอกภายในตามสไตล์สบริสุทธิ์นะครับ ก็ข้างนอกสีขาวข้างในก็จะเป็นสีขาวนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนดูที่พื้นได้นะครับ อ่าพวกพื้นเนี่ยครับด้านด้านในเนี่ยจะเป็นสีขาว อ่ะตัวนี้ก็ อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเราเพิ่ง อ่าลงไปในโซเชียล นะครับก็อันนี้เราทำคลิปตามจากเมื่อกี้เพื่อนๆโทรมาอยากจะให้กำนันช่วยถ่ายคลิปนะครับ ทั้งภายนอกภายในเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสรุปไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ทางไฟแนนซ์เขาก็ยังรับจัดอยู่นะครับสี่สิบจังหวัด ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็จะมีภาคกลางภาคอีสานแล้วก็เหนือตอนล่างนะครับแต่ว่ารถไฟแนนซ์เนี่ยไม่เหมือนกับรถที่ลูกค้าซื้อใหม่นะครับ ลูกค้าจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนสัญญา เพราะว่ารถจะต้องกลับมาเป็นการยกเลิกสัญญาจากเจ้าของเดิมก่อนแล้วก็ไปจดให้กับผู้ซื้อรายใหม่นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทะเบียนพรบ จี พี เอส ต้องกลับไปเริ่มจากหนึ่งใหม่หมดนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆด้วยครับว่าซื้อรถ มือสองหรือว่ารถไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าผมก็พยายามต่อรองกับทางไฟแนนซ์ให้นะครับ จากรูปร่างหน้าตานะครับ ก็สังเกตนะครับรถคันนี้จะเป็นสิบล้อล้อเล็กแท่นเตี้ยนะครับเป็นฮีโน่ยกคันนะครับ ของกำนันจะไม่มีการยำยี่ห้อนะครับคัสซีต้องฮีโน่ช่วงล่างฮีโน่เครื่องฮีโน่เกียร์ฮีโน่หัวฮีโน่นะครับเพื่อเป็นการการันตีว่าเราไม่ เอา ยี่ห้ออื่นมาปนนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้ ทีมงานเขาไล่ดูนะครับตามลายต่างๆนะครับสติกเกอร์ยังมี นะครับ ตาแมวสะท้อนแสงยังมีนะครับ ก็โลโก้สบริสุทธิ์นะครับรูปหัวใจเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราเดินถ่ายกันมาทางนี้นะครับ หลายท่านบอกว่าใช้เงินดาวเยอะไหม อ่าคันนี้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าทางไฟแนนซ์เขายังให้ยอดจัดมาสูงอยู่ อยู่ที่เพื่อนๆกันนะครับว่า จะนำเสนอ อยอดจัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็พยายามดันให้เต็มที่ ส่วนเรื่องทะเบียนนะครับทีมงานของสบริสุทธิ์การันตีนะครับ เราดำเนินการให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวหลังตรุษจีนเนี่ยนะครับเราจะลุยโอนแล้วนะครับเพื่อนๆที่รอโอนกันก็ใจเย็นนิดนึงนะครับขอให้เสร็จภารกิจ ตรุษจีนนิดนึงนะครับ แล้วก็ เสร็จช่วงที่กำนันนะครับ รักษาร่างกายอยู่นะครับต้องให้ยาก็ อาจจะ เลยไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับชุดแรกเราคงจะได้ไปตะลุยอีสานกันนะครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่โซนภาคอีสานน่าจะได้โอนเร็วๆนี้ก่อนส่วนภาคกลางก็จะสลับหมุนเวียนกันไปนะครับก็อาจจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับ ก็ตอนนี้โควิดก็เริ่มซาซาลงแล้ว นะครับก็ การขายรถ มือสองเขาเรียกขายรถคันนี้เขาเรียกว่าขายรถตามสภาพนะครับไม่มีการรีบิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไฟแนนซ์ส่งมาอย่างไรเราขายอย่างนั้นนะครับดังนั้น ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะได้รถคันนี้นะครับ รบกวนนะครับโทรหากำนันก่อนนะครับว่า มีเจ้าของหรือยังนะครับแล้วก็ รถคันนี้นะครับ เขาเรียกว่ามีใคร จับจองหรือยังนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ อท่าน น่าจะต้องพาช่างพาคนที่มีความรู้มาช่วยท่านดูด้วย เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหซื้อของสบริสุทธิ์รับประกันไม่ได้ครับเพราะรถ จากมือกำนันไปแล้วสองปีดังนั้นอาจจะมีบางส่วนที่ ชำรุดเสียหายหรือว่า มีอะไรขาดตกบกพร่องไปก็ท่านจะได้กลับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจรถรีบิวหรือว่ารถ เก่าตามสภาพเนี่ยต้องเช็คในเพจสบริสุทธิ์ธุรกิจด้วยนะครับว่าเรามีลงไหมเพราะว่านานๆจะมีมาลง เพราะว่าบางคันเนี่ย ทางไฟแนนซ์เขาก็ส่งไปตามเต็นท์ บางคันก็ฝากขายไปเลยเพราะว่า เหตุผลเขาตกลงกับผู้เช่าซื้อเดิมได้นะครับไม่มีการดำเนินการด้านของคดีความใดๆเลยก็ให้เราขายเลยก็ไม่มีปัญหาครับกำนันถือว่าเป็นงานช่วยกันนะครับเราดูแลไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ดูแลเราดังนั้น ถ้าเพื่อนๆเชื่อนะครับตัวตนของกำนันในโลกโซเชียลรับประกันว่า เรื่องทะเบียนไม่มีปัญหานะครับโอนย้ายไม่ได้เราคืนเงินมัดจำไว้แล้วจัดไม่ผ่านเราคืนเงิน นะครับขอให้ ให้ความร่วมมือเราเรื่องเอกสารด้วย การซื้อไม่ยากครับใครเคยโทรกำนันก็เราก็ใช้พวกบัตรทะเบียนบ้านรูปถ่ายกิจการรูปถ่ายรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็เอกสารบางอย่างที่ไฟแนนซ์ต้องการก็จัดหามาให้ไฟแนนซ์เขาก็ ถ้าผ่านก็นัดเซ็นสัญญาก็รับรถกลับบ้านได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาเจอกันรอบดึกเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราก็หมุนเวียนถ่ายทำคลิปกลางวันบ้างกลางคืนบ้างก็มีผมกับลูกสาวนะครับทำคลิปวันนี้ก็ติดภารกิจตอนบ่ายนะครับ ก็เพื่อนๆเห็นชุดดำก็คงจะรู้ก็ สำหรับสบริสุทธิ์นะครับเราก้าวมาอีกจุดหนึ่งแล้วเรามีผู้ติดตามเป็นแสนนะครับในช่อง YouTube ก็เราพัฒนาขึ้นมาตอนนี้ สองหมื่น กว่าก็อยากให้เพื่อนๆไปกด Subscribe ไปกดติดตามบอกเพื่อนๆนะครับให้แบบแนวทางใหม่สำหรับวงการรถสร้างประกอบเผื่อเพื่อนๆอยากได้ความรู้ ตามสโลแกนของกำนันนะครับ สบริสุทธิ์ชัดเจนทุกขั้นตอน เชื่อผม